สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันดร.พลอยนะคะ ยืนอยู่ตรง โครงการ บ้านริมน้ำนะคะ ในโครงการบ้านไร่พลอยตะวันนะคะ ซึ่งโครงการนี้จะใกล้กับวิวน้ำนะคะสองสระนะคะ ซึ่งจะมีบ้านเพียง 9 ล็อกเท่านั้นนะคะ ท่านที่สนใจที่จะมาสร้างบ้านริมน้ำนะคะ พร้อมกับอยู่ใกล้ทุ่งหญ้าแสนสวยธรรมชาตินี้นะคะ เพียง 9 ล็อกเท่านั้นนะคะ ติดต่อคุณพลอย 0812660159 นะคะ เราสามารถที่จะผ่อนที่ดินและก็สร้างบ้านได้นะคะ ซึ่งในงบประมาณที่ท่านต้องการก็มาพูดคุยกับเรานะคะ ค่ะ เรามีแบบบ้านให้เลือกแล้วก็สถานที่จะสร้างบ้านนะคะ มีหลายจุดนะคะ ในวิวสวนป่าหรือวิวน้ำนะคะ หรือว่าจะชมวิวเขานะคะ ติดต่อคุณพลอย 0812660159 ค่ะ แล้วพบกันที่บ้านไร่พลอยตะวันนะคะ เนื้อที่กว่า 80 ไร่ที่ท่านจะได้พักผ่อนอย่างจุใจค่ะ สวัสดีค่ะ